สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันที่ 27 เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2566 มื้อนี้แม่ครัวมีแนวทางฮานอยปู่ 40 ละกะลาวปู่ 40 ละกะลาวปู่ 578 มาฝากทั้ง FC ทั้งช่องเด้อค่ะเด้อ <coughs> แม่ครัวได้เดินทางมาวัด เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ล้างถ้วยล้างจานเพิ่งเสร็จเนาะค่ะเนาะ วันนี้คอฮานอย ฮานอยปู่ 40 ผู้ใดเคยตามฮานอยปู่ 40 มาเบิ่งที่ช่องแม่ครัวพารวยได้เด้อค่ะ <coughs> วันนี้มีเฮงทั้งฮานอย ซื้อได้ทั้งสี่ฮานอยเด้อค่ะ ฮานอยปู่ 40 ออกได้ทั้งสี่ฮานอย แล้วก็วันนี้วันที่ 27 วันจันทร์ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาปู่ 40 ก็มีเด้อค่ะเด้อ เพิ่นสิเด่นมาตัวใด แล้วก็ลาวปู่ 578 เอ้า มื้อนี้ลาวปู่ 578 คือมาโผล่ที่แม่ครัว <laughs> แม่ครัวไปหาเพิ่นมื้อวานนี้ แม่ครัวเลยได้มาฝากค่ะ เอามาเบิ่งแนวทางตัวเลขนำกันเด้อค่ะ ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแม่ครัวก็ขอบพระคุณเด้อค่ะ แล้วก็ผู้ใดคอมเมนต์แม่ครัว ขอบคุณคอมเมนต์ที่ดีๆ ขอบคุณคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจ ให้กำลังใจแม่ครัว แล้วก็กดติดตามให้แม่ครัว ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ อ้าว วันนี้มาดูฮานอยปู่ 40 เด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ ฮานอยปู่ 40 เพิ่นเด่นมาที่ 1 กับ 7 จับคู่ให้กัน 12 13 18 19 37 87 97 61 เพิ่นก็มีวงกลมให้เด้อค่ะ 12 19 61 เพิ่นเด่นที่ 1 เด้อค่ะ ฮานอยเล่นได้ทุกนอยเด้อค่ะ ฮานอยปู่ 40 มื้อนี้ วันที่ 27 เด้อค่ะเด้อ เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2566 ฮานอยมื้อนี้วันจันทร์ ฮานอยเด้อค่ะเด้อ แคปหน้าจอเด้อค่ะ FC ผู้ใดติดตามฮานอยปู่ 40 มาเบิ่งที่ช่องแม่ครัวได้เด้อค่ะ มีลุ้นนะคะ มื้อนี้มีลุ้น เพิ่นเด่นมาที่ 1 1 กับ 7 ค่ะ แต่ว่าวงกลมให้คือ 12 19 61 เด้อค่ะ มาดูลาวพัฒนาของปู่ 40 เด้อค่ะ ผู้ใด ผู้ใดติดตามลาวพัฒนาปู่ 40 มาเบิ่งที่ช่องแม่ครัวพารวยได้เด้อค่ะเด้อ เพิ่นเด่นมาที่ 1 กับ 2 ลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ 27 เด้อค่ะเด้อ ปู่เด่นมาที่ 1 กับ 2 จับคู่ 12 14 17 19 32 82 92 72 เพิ่นวงกลมให้ที่ 14 19 92 72 เด้อค่ะ วันนี้ลาว ลาวมีเฮ ลาวมีเฮเด้อค่ะ มื้อนี้ คันแม่ครัวมักนี่ แม่ครัว คันให้แม่ครัวซื้อ แม่ครัวสิซื้อที่ 19 91 คันแม่ครัวซื้อลาวมื้อนี้ แม่ครัวสิเล่นที่ 19 91 93 39 เด้อค่ะ ไผติดตามลาวปู่ 40 มาแล้วเด้อค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ งวดวันที่ 27/11/66 เด้อค่ะ นี่คือลาวปู่ 40 เด้อค่ะ เด่นที่ 1 กับ 2 ค่ะ อ้าว มาดูค่ะ ในคลิปเดียวกันเลยเนาะค่ะเนาะ ลาวปู่ 578 เด้อค่ะ เมื่อวานนี้แม่ครัวเดินทางไปกราบนมัสการเพิ่น เพิ่นก็เลยว่าแม่ครัวเอาลาวไปฝากเอฟซีแหน่ เพิ่นละว่า เบอร์โทรปู่เด้อค่ะนี่ เบอร์โทรปู่ 578 เบอร์ไลน์เด้อค่ะ ลาวปู่ 578 งวดวันที่ 27/11/66 คือเก่าอะ ตัวน้อยหน่อยค่ะนั่น พ่ออุดรเพิ่นเขียนให้นะ ตัวน้อยหน่อยค่ะ วันที่ 27 วันจันทร์ คือลาววันนี้เลยค่ะ เพิ่นเด่นมาที่ 9 กับ 0 เด้อค่ะ ลาวพัฒนา ปู่ 578 มี 94 95 04 05 กันเบิ้ลเด้อค่ะ มีกันเบิ้ลพร้อมค่ะ 00 99 33 เอฟซีแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ นี่คือลาวพัฒนาของปู่ 578 เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดเคยติดตามลาวพัฒนาปู่ 578 อยู่ช่องอื่นๆ มาติดตามที่ช่องแม่ครัวได้เด้อค่ะ ผู้ใดเบิ่งช่องแม่ครัว สิได้เทิงลาว สิได้เทิงน้อยค่ะ สิได้เทิงรัฐบาลไทยเด้อค่ะ ผู้ใดติดตามช่องแม่ครัวพารวย อย่าลืมว่าแม่ครัวเปิดช่องใหม่เด้อค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แม่ครัวแหน่ ผู้ใดกดคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ให้แม่ครัวแล้ว แม่ครัวขอกราบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะ มื้อนี้แม่ครัวมี ย้ำเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ฮานอยปู่ 40 เด้อค่ะ ย้ำอีกเทื่อหนึ่ง ฮานอยปู่ 40 ค่ะ วันที่ 27/11/66 เด่นมาที่ 1 กับ 7 จับคู่ให้ 12 13 18 19 37 87 97 61 เพิ่นกะวงกลมให้ที่ 12 19 87 61 ถ้าแม่นแม่ครัวซื้อ แม่ครัวก็สิซื้อตัวนี้เด้อค่ะนี่ ซื้อ 19 ลาวแม่ครัวก็สิเล่น 19 คือกันเด้อค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้ นี่เด้อค่ะ ของปู่ 40 ผู้ใดเคยติดตามช่องแม่ครัวว่า ลาวมาแล้ววันนี้ เด่นมาที่ 1 กับ 2 จับคู่กับ 12 14 17 19 32 82 92 72 เพิ่นเด่นให้ที่ 14 19 92 72 ถ้าให้แม่ครัวซื้อกับแม่ครัวสิซื้อตัวนี้เด้อค่ะ ย้ำอีกเทื่อหนึ่ง ลาวพัฒนา ปู่ 578 เด้อค่ะ เพิ่นบ่เด่นโตมาค่ะ แต่ว่าเลขเพิ่นส่วนมากสิบ่กลับโต เพิ่นบอกแม่ครัวว่าจั่งซี้ เพิ่นละให้มา 94 95 04 05 กันเบิ้ลเด้อค่ะ ของปู่ 40 ของปู่ 578 ค่ะ 00 99 33 ค่ะ อ้าว แม่ครัวได้นอย ได้ลาวปู่ 578 ได้ลาวปู่ 40 มาฝากเอฟซี ท้ายสุดก็ขอให้เอฟซีทางช่อง เดินทางปลอดภัย แคล้วคลาดภัยอันตรายใดๆ ทั้งสิ้นทั้งปวงเด้อค่ะ ให้มีเงินเต็มกระเป๋า อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน มื้อนี้แม่ครัวก็อยู่วัด ละออก ล้างถ้วยล้างชามกะฮอกกะแล้ว ผู้ใดอยากเปิดดวงเด้อค่ะ ผู้ใดอยากเปิดดวงกับปู่ 40 โทรมาหาแม่ครัวได้เด้อค่ะ โทรมาได้ทุก 24 ชั่วโมงเด้อค่ะ 098 568 1108 นี่คือเบอร์แม่ครัวเด้อค่ะ เอาย้ำอีกเทื่อนึงเด้อค่ะ ผู้ใดอยากเปิดดวงโชคลาภ 098 568 1108 นี่คือเบอร์แม่ครัว โทรได้ 24 ชั่วโมง เอาท้ายสุดก็ขอให้เอฟซีเดินทางปลอดภัยค่ะ สวัสดีค่ะ